ครับสวัสดีครับอยู่กับนายเท่คือดอนทุ่มได Channel ครับ YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆครับ แล้วเบิ่งพี่น้องมีผู้ใดเคยปลูกบ่ครับแบบ พันธุ์มันนานะครับอายุห้าเดือน อันนี้เป็นเป็นส่วนยอด ส่วนโกกมันเอาไปปลูกเนี่ยนะครับ เหลืออยู่สอบหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อ่านี่ครับก็ มาดู ไอ้ตรงที่ปลูกปลูกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำครับ ปลูกเพิ่งเสร็จครับปลูกกำลังแล้วพี่น้อง ครับมีใครเคยเอามาปลูกบ้างครับเป็นพันธุ์มันนาครับ ตัดเมื่อวานนะครับเนี่ย ก็มี เอ่อ มีเล็กสลับใหญ่ ส่วนมากก็เป็นคัดเอาตัวที่ ลำใหญ่ครับ คัดเอาลำใหญ่มาปลูก อันนี้เป็นส่วนยอด เป็นส่วนยอดอ่าท่อนที่สองนะครับ เดี๋ยว มาเบิ่งมาเบิ่งหม่อง หม่องโคนต้นมันครับหม่องเงามันเนาะ ผมก็คัดคัด อ่าคัดเป็นยอดเป็นเงาครับปลูกปลูกแยกกัน ตัวนี้ก็เป็นยอดครับเขียวๆนี่ แต่ว่าไอ้ตรงตรงตรงโคนๆนี่มันขาวอยู่ครับพี่น้อง ขาวอยู่ประมาณ ประมาณนิ้วสองนิ้วอยู่ครับขาวขึ้นมานิ้วสองนิ้วอยู่ความแก่มัน อันนี้นี่ครับนี่ อันนี้เป็นเป็น เป็นโคนที่แก่ๆครับมันแก่แน่อยู่ครับพี่น้องตัวนี้ ครับพี่ใครเคยเอามาปลูกวะ ไอ้ยอดนี้นี่โดนแดดมา เมื่อกลางวันนะครับแดดร้อนมาก ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับแต่ว่า มีความหวังนี่ หวังเยอะอยู่ครับ ถ้ามีบุญก็สิ มีบุญมีวาสนาก็สิเกิดอยู่ ครับ วัดก็แฮ่งบ่บ่ค่อยได้เข้าพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อยๆครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งจังมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ยี่ปงบ่ มันนาห้าเดือน ปลูกบ่หลายครับผมก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอกมัน แต่ว่าปีนี้ คนเป็นบ้าปลูกมันแล้งหลายครับเฮ็ดให้ลำมันบ่ค่อยมีครับมันปีนี้ แล้วก็การเก็บรักษารักษาบ่ได้ครับพี่น้อง เก็บลำมันบ่ได้ เมี้ยนบ่ดีครับ ผมซื้อนี่มีมีมีพันหนึ่งซื้อมา ซื้อมาหนึ่งพันบาท ให้พี่น้องปลูกได้หลายปานใด ผมซื้อมาพันหนึ่งครับ ซื้อมาแต่น้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลนะครับ ปลูกฮอดแถวนี่ครับ เกิดดีครับเกิดดีอยู่ปลูกฮอดฮอดแถวนี่ ได้สิบ ได้สิบสามแถว <laughs> ครับบ่เกิดเนี่ยบ่เกิดเนี่ยแหละครับมันก็มีอยู่ซุ่มยอดมันแต่ว่าส่วนมากก็เกิดอยู่ เป็นพันธุ์ เค ยู เจ็ดสิบสอง หรือว่าเกษตรศาสตร์นะครับเป็นว่า ปลูกหลายพันธุ์อยู่พี่น้อง แต่ว่าพวกพวกมันนา เป็นพันธุ์แปดหนึ่งครับตัวนั้น แปดหนึ่ง ครับอันนี้เป็นเกษตรศาสตร์ เค ยู เจ็ดสิบสองครับ นี่ไม้ไว้ปลูกคอนนี้ครับนี่ ยอดดำๆตัวนี้เป็นแปดหนึ่งครับนี่แปดหนึ่งเขียวๆนี่ แปดหนึ่ง นี่เป็น เค ยู เจ็ดสิบสองเกษตรศาสตร์ครับตัวนี้ ครับพี่น้องยอดก็สิเป็นแนวนี้ครับ ก็แตกต่างกันอยู่ครับ แตกต่างกัน ครับตัวนั้นเป็นแปดหนึ่ง เบิ่งใส่กันเลยครับนี่สองต้นนี่ ตัวนี้เป็นแปดหนึ่ง ตัวนี้ เค ยู เจ็ดสิบสอง นี่ตัวนี้เริ่มแก่แล้วครับแต่ว่าใบก็แตกต่างครับเป็นมันมันเป็นใบ ค่อนข้างที่ ใหญ่ครับใบใหญ่ ใบมันเป็นใบพืชๆใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์เฮ็ดเอาพันธุ์ครับซื้อมาพันหนึ่ง ว่าได้ขยายพันธุ์ปีหน้าครับ คิดว่าสิปลูกได้หลายอยู่ ข้างนี้เป็น แปดหนึ่ง ส้มนี่ไถใหม่ครับนี่ไถไป ไถปลูกใหม่ครับ มันบ่พอใจครับ ครับ ส้มข้าวขาวเนี่ยไถปลูกใหม่ครับ พวกนี้ปลูกไว้ก่อนละ ก็บ่ค่อยเกิดครับก็ได้มาซ่อมหลายอยู่ ก็ปลูกแล้วครับมื้อนี้ ประมาณ สามไร่ เฮ็ดบ่หลายครับมันผมเฮ็ดอยู่ห้าหกไร่ครับ แต่ว่าสิไปเน้น เน้นสายหวานครับพี่น้อง <laughs> ผมเฮ็ดอ้อยหลาย มัน อ่าปลูกเอาพันธุ์พอดีปลูกมันแล้งครับเฮ็ดเอาพันธุ์ พอได้ตัดลำไปปลูกมันแล้งนำเขาครับปีหน้า ราคาก็ดีพอสมควรอยู่ครับ สำหรับมันสำปะหลังแต่ว่า ลงทุนก็หลายครับคันแม่นผู้ใดบ่มีรถบ่มีลำมันก็ถือว่าลงทุนหลายอยู่ เบิดเงินหลายหมื่นคือกันครับพวกปลูกหลายๆ เฉพาะซื้อพันธุ์มาปลูก พากันเบิด สามสี่ หมื่นครับมีครับอยู่บ้าน บ่แม่นเล่นๆครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็สมกับราคาหัวมัน ราคามัน ก็ขึ้นครับ ถึงมันสิบ่บ่มีแป้งก็เพราะเขาขายก็พอใช้ได้ ก็พอเฮ็ดเล่นครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งในคลิปหน้าเนาะ อันนี้เป็นรถเจ้าของครับ รถเจ้าของรถไถเจ้าของ พวกขี้ไก่พวกหยังก็แก่มาเองครับใส่สิบล้อมา ก็เบิดบ่หลายครับ คันมันบ่มีอุปกรณ์นี่ก็โอ้ คือสิหัวอยู่ครับ สิมาลงทุนซื้อพันธุ์เบิดเป็นหมื่นนี่ <laughs> อิหยังอิหยังก็แพงครับแพงไปเบิดทุกอย่าง แพงกว่าการลงทุนครับบ่แม่นสิค่ายาค่าปุ๋ย เออแต่ว่ากับปุ๋ยก็ ลดแหน่ครับ ยาปุ๋ยก็ ส่งลดลงอยู่ครับ ก็ไคอยู่ เอ้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งคลิปหน้าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ